อ่าสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะมาแปลกหน่อยนะโอ้โหแต่งตัวแบบนี้ แจกบ้านอะไรเนี่ยก็ เราแจกบ้านอยู่ในถ้ำอยากได้สิ เอ ไอคลิปก่อนวันก่อนเราแจกบ้านอยู่ในใต้ดินใช่ไหมเออมันก็คล้ายๆกันแบบว่าแต่บ้านนี้แบบว่ามันอยู่ในถ้ำอ่ะเออก็ ก็ก็ดีนะเพราะว่าเออแจกบ้านอยู่ในเมืองก็แจกบ้านอยู่ในถ้ำบ้างนะเพื่อที่ทุกคนต้องการเอาไปทำละครอย่างอื่นได้ นะแต่ ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามช่องของเราด้วยนะจะไม่พลาดไอดีมากมายน่ารักมาฝาก เออแล้วก็ลืมบอกทุกคนว่าอย่า เออไปติดตามช่องที่เราเปิดใหม่ด้วยนะช่องเราเปิดใหม่อ่ะ เอออย่าเพิ่งเปิดถ้าใครอยากได้ไอดีเยอะๆก็ไปติดตามไปเลยนะเรา เอ่อตอนนี้เราเป็นไข้อยู่ ไม่ได้ทำคลิปลงเลย เดี๋ยวจะทำลงละก่อนตอนนี้ไก่จะหายแล้วเสียงไม่ค่อยดีอ่ะเป็นหวัดอ่ะ โอเคทุกคน ก็นี่คือ ไอ ดีนะจ๊ะ กดโอเคไปเลยถูกต้องไหมเนี่ยเราใส่ ไอ ดีถูกไหมเนี่ยรอ รอสักครู่นะจ๊ะอ้าวน่าจะไม่มีเน็ตเปล่าเดี๋ยวเปิดเน็ตก่อน อ้าวเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวกดโอเคครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ได้เราก็ต้องเปิด Wi-Fi นะเพราะว่า ไอ ดี มันใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราตรวจดูอีกที่หนึ่ง อ่า สี่เจ็ดหนึ่งหกสี่ห้า แล้วก็เจ็ดหกเจ็ดสาม สี่เจ็ดห้าน่าจะเป็นเน็ตของเราไม่ถึงอ่ะเออเราก็เปิด Wi-Fi ดีกว่ารอสักครู่นะ อ่ะกด เออเห็นไหมเราเปิดเน็ตไม่มาเราก็ต้องเปิด Wi-Fi นะเราก็เปิด Wi-Fi เมื่อกี้เราเปิดเน็ตมันไม่ขึ้นแสดงว่าเน็ตเรากาก อ่ะเราต้องบินไป อู้ <laughs> ขี่ไม้กวาดนะทุกคน อ่ะไปละ เป็ดร้อยเมตรเป็ดร้อยเมตรใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็ถึง อ่ะไปแล้ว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 ใครถึงแล้วอยู่ที่ไหน อ่ะเราต้องรีบไปหน่อยเพราะว่าทุกคนรอคอยอยู่ ขอบคุณมากเลยนะทุกคนอ่ะที่ติดตามช่องของเราช่องช่องช่องนี้ด้วยแล้วก็ช่องเปิดไมค์ด้วยนะ ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ให้ให้ไปกดเข้าไปดูว่าเออนี่ช่องเปิดใหม่นะอะไรประมาณนี้ อ่ะ ไปดูซิมันเป็นยังไง มันก็น่ารักดีแบบนึงมันอยู่มันอยู่ใน ในถ้ำอ่ะเออ ไหนอ่ะ นี่ไงไหนนี่ไงเลย จะขี่ไปไหนเนี่ยโอ้จะเลยแล้วแหละ อ่านี่ไงทุกคนมาถึงแล้ว ถึง ถึงจุดหมายแล้ว เอาถึงเป้าหมายแล้วถึงจุดหมาย นี่ไง อืม นี่ดูหน้าประตูเข้าเลย เหมือนไหมเหมือนไหม คิดยังไงเนี่ยเขาเอามาทำบ้านอยู่ในถ้ำอ่ะ เออแจกบ้านอยู่ในถ้ำดูซิบ้านอยู่ในถ้ำอ่ะ โอ้โหมาอยู่แบบแบบนี้ก็เงาสินะจ๊ะ เดี๋ยวพี่รอ ดูสิมีสมุดทั้งทั้งนั้นเลย อือหือน่ารักดีนะ มาเข้าไปข้างใน มันก็ไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากก็พอดีพอดีอยู่ได้อันนี้คือห้องครัวอยู่ได้นะ เออที่ล้างจานมีห้องน้ำด้วย โอ้ห้องน้ำเขาอะ อันนี้อะไรเนี่ย อ่างน้ำอ่ะ อาบน้ำก่อนจ้า โอ้ห้อง ส้วม มีที่นอนด้วยนะมีที่เก็บของ โอ้ นี่ห้องนอนละเออนอนก่อนนอนละ นอนละโอ้สบายเลย ห้องนอนนี่มีแอร์ไหมเนี่ยก็ลืมใส่แอร์เปล่าในแอร์ไม่มีแอร์เลยก็ลองไปหาสิทำไมไม่ติดแอร์ด้วย โอ้มีกระโปรงมีกระเป๋าตังค์เป็น ให้ดูน่ารักดี อืม อ่ะไปไหนต่อเนี่ยอุ๊บต้นไม้ด้วย ออกมาหน้าถ้ำแล้วหน้ามาแล้วโอ้โห อ่ะทุกคน เอ่อมีแค่นี้นะเป็นไงบ้าง ชอบไหม ถ้าชอบก็มันบอกกันด้วยนะทำไมใครเอาจักรยานมาโยนทิ้งแถวนี้อ่ะ จักรยานดู นะชอบไหมถ้าชอบคอมเมนต์บอกกันด้วยนะเป็นไงบ้างน่ารักไหมอะไรประมาณนี้เออ จอดจอด จอดจอดจอดเออจอด เออแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราอืม ใครมาทำไหมไม่ไม่ เออแล้วก็ใครอยากอยากได้ท่าเต้นท่าเต้นแล้วก็ข้อหมายข้อมือทุกคนก็ไปดาวน์โหลดได้นะเราก็สอนติดตั้งเหมือนกันนะเออ นะ เราสอนดาวน์โหลดเราติดตั้งด้วย ถ้าใครอยากได้ก็เอาไปเลยเห็นต่างประเทศเขาอัปเดตใหม่อีกแล้วเราทำตามไม่ได้เลย เห็นเขาอัปเดตมีเสื้อผ้ามาใหม่ แต่เราทำไม่ได้มันยุ่งยากมันทำยังไงไม่รู้ที่แรกคิดว่าจะออกคลิปว่าอัปเดตใหม่ เออไม่ใช่ที่แรกคิดว่าเออเกมอัปเดตใหม่แล้วก็มีเสื้อผ้ามาใหม่น่ารักน่ารัก แต่พอดีที่ไหนได้เขาไปซื้อมาเอามาใส่ในเกม เราก็ไปทำตามเขาก็ทำไม่ได้ น่าเสียดายนะ เสื้อผ้าก็ซื้อมาใส่ มีแบบซื้อด้วยไม่รู้เขาซื้อยังไงไม่รู้ไปดูเขางงๆเลยทำไม่ได้เลย อ่ะ ก็ หมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนทุกคนนิดนึงใครไม่อยากรับชมก็แล้วแต่ใครอยากชมก็แล้วแต่ตอนนี้เราก็มาถ่าย ถ่ายอะไร ถ่ายหน้าปกช่อง YouTube ของเราเราก็ต้องไปเลือกมุมที่แบบว่าเออเอามุมไหนดี แบบว่าให้มันเห็นนี่ด้วยเดี๋ยวเราปรับนี่ก่อน เอาเบอร์สี่นะ เอาเบอร์สี่เนี่ย เอาเบอร์สี่กดเลยตลอดเลย อ่ะเอาเบอร์สี่ แล้วก็ เราเอามุมตรงนี้แหละเห็นแล้วมุมตรงนี้แบบน่ารักดี อะไรอย่างนี้ อ่ะเราก็ต้องติดคน อ่ะแล้วก็ถ่ายสกินนี้เลย อ่ะ จบ นี่ ก็ต่อมาก็เราก็ หมดแล้วก็เราก็ถ่ายแบบว่า เราเอามามาแต่งแบบว่าเออใส่ตรงนี้นะ นี่แบบว่าให้มันอยู่ในถ้ำเอาอย่างนี้แหละเออ เอาแบบนี้ เออแบบว่ามันอยู่ในถ้ำอะไรมาเนี่ย แบบว่าเออมันเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังปรับก่อน เอาว่าเออมันอยู่ในถ้ำนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราหามุมใหม่ดีกว่าเอามุมใหม่ดีเนี่ย ถ่ายนี้เอามาปกตรงนี้ เอามุมไหนก็ได้แล้วแต่ เดี๋ยวเราก็ไปตัดต่อเอา ตอนนี้กำลังเลือกมุมอยู่อ่ะเอามุมนี้กันนะ แต่ว่ามันดูเออเอามุมนี้แหละหามุมเจอแล้ว เราก็ แล้วก็เรากดมีตัวนี้ออก แล้วก็ถ่ายสกินนี้เลย โอเค ก็มีแค่นี้แหละ อ่ะจบแล้ว อ่ะไปละบ๊ายบายรักทุกคนไปแล้วกลับบ้านเราดีกว่า บ้านเราอยู่ไหน